เรา จะรู้ได้อย่างไร ว่าเราประพฤติปฏิบัติ มาถูกทาง หรือไม่ถูกทาง ข้อแรกนั้น ขอให้พวกเรา ลองพิจารณาดู อารมณ์ หรือความเปลี่ยนแปลง ในนิสัยของตัวเอง ถ้าคนไหน เป็นคนชอบโกรธ ชอบโลภชอบหลง ก็มาพิจารณาว่า ถ้ามีใครก็แล้วแต่ ทำให้เราโกรธ ถ้าเราสามารถ ระงับใจของเรา ไม่ให้โกรธได้ เรายกจิตของเรานั้น อยู่เหนือความโกรธ อยู่เหนือความโลภ อยู่เหนือความหลง นี่แหละแสดงว่า เราฝึกจิตฝึกสติของเรานั้น ดีแล้ว ถ้าเราสามารถ ประพฤติปฏิบัติ ลึกลงไปอีกว่า เวลา เราทำอะไร เราจะมีสติ รู้ อยู่ตลอดเวลา เราจะรู้จักคำว่า พอให้เป็น คำว่าพอให้เป็นนั้น เราหาได้เท่าไหร่ เราก็พอใจ ในสิ่งที่เราหาได้ ไม่ไประโมบโลภมาก เพราะถ้าเรานั้น ไประโมบโลภมาก พยายามขวนขวาย เข้าของเงินทอง โดยไม่สนใจว่า เราหามาได้นั้น เราขนไป ในสัมปริยภพ เบื้องหน้าได้หรือเปล่า ถ้าเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ข้อที่สองนั้น ก็คือให้เรารู้ ในสภาวะ แห่งธรรมะ รู้ว่า ตัณหา กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา รู้อารมณ์ของตัณหาว่า อะไร เป็นบ่อเกิดของตัณหา และเราจะใช้อะไร มาดับตัณหาทั้งหลาย ทั้งปวงเหล่านี้ได้ ก็ต้องมีสติและสัมปชัญญะเท่านั้น และขอให้เรา มีความรู้สึก รู้ตัวทั่วพร้อม ทำอย่างไรก็ได้ว่า ถ้าเราพยายามฝึกสติสัมปชัญญะ สวดมนต์เจริญภาวนา แล้วเราก็พยายาม อยู่เหนืออารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราสามารถ อยู่เหนืออารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะไม่เป็นทุกข์ เพราะเรารู้แค่ว่า นั่นคือมายา คืออารมณ์ที่มันหลอกให้เรา หลงไปติดกับดัก แล้วก็เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเราประพฤติปฏิบัติ อยู่เหนืออารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นได้ นั่นแหละแสดงว่า เราประพฤติปฏิบัติ มาถูกทางแล้ว